อ่า
พูดถึงงาน
เดี๋ยวพูดถึงงานวันนี้นะพร้อมไปไหน
มาร่วมงาน
ฮะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาวันนี้นะคู่
พร้อมไหม
พอปะ
พี่เติ้ลแล้วผมก็ได้
เอาเพลงเพลงเพลงแป๊บหนึ่ง
ได้ไหมโอเค อันนี้ใช่ปะ
อ่าใช่โอเคโอกาสมาร่วมงานในวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้เดินตอนเดินเข้ามาก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับมาหาเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณทางทางทาง Lenskart ที่ชวนเราสองคนมาด้วยคือ ก็จริงๆในในซีรีส์เราเราก็ใส่แว่นอยู่แล้ว เราก็เออคิดว่าแบบสักครั้งหนึ่งก็อยากมาแบบว่าได้ใส่แว่นออกงานบ้างแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีขอบคุณมากๆที่ชวนมา
เออ ถามเฟิร์สวันก่อนวันนี้ลุคพี่เติ้ลใส่แว่นเป็นไงครับ
ดีเหมือนชาญวิทย์เลย
เ
โอ้
เหมือนชาญวิทย์หลุดออกมา
ออ
จริงเหรอ
เออ
ใช่แต่วันนี้ผมขออนุญาตใส่ด้วยเพราะคือ
ได้สิ
ผมในเรื่องผมไม่ได้ใส่แว่นไงก็แบบขอใส่บ้างได้ไหมล่ะ
เออ
เอ
ได
เออวันนี้เป็น
้
อ
นี่เจตวิทย์เจตวิทย์
เออ เจตวินนะ
เจตวิทย์
เจตวิทย์
เออ แล้วเขาเขาใส่แว่นเราเป็นไง
เออ ดูดีนะเขาเหมือนแบบ
เออ
แต่เขาใส่มาสองอันนะข้างหลังเป็นไงนะ
ก็
ข้างมีข้างหลัง
เออ
อะไรน่ารักเลยน่ารักแบบ
เออ
สีชมพูด้วยอ่ะเขาใส่แว่นแล้วแบบดูดูเป็นแบบมาดาม
เออ เออ ดูเป็นมาดาม
ดูเป็นมาดามน่ารักน่ารัก
เออ
สวย
เขาดูหวานหวานๆวันนี้ตาหวานมากเลยวันเนี้ย
ใช่ หวานมาก
เออ
แต่พอได้ใส่แว่นออกมาเป็นไงบ้างครับ น้ำหนักเอยอะไรเอยรูปทรงต่างๆสำหรับเรา
คือสำหรับผมรู้สึกว่าใส่แบบใน everyday look ได้เลยใช่ผมยิ่งผมอะกำลังหาแว่นอยู่พอดี
อ่า อืม
ใช่แล้วพอได้ใส่เนี่ยก็บอกเขาว่าผมขอได้ไหมครับขอได้ผมขอเอาไปใส่เลยใช่ชอบชอบชอบมากครับ
เออ เออ
ใช่
จริงครับ
อ่ะไม่เป็นไร
อันนี้เป็นรูปอุ้งอุ้งเท้า
อุ้งเท้า
ได้
เฮ้ยมันน่ารักก็มีแบบกิมมี่
เออเออแล้วของเฟิร์สวันมีไหมครับ
ของ First One ข้างหลังเป็นเป็นกระต่าย
ข้างหลังข้างหลัง กระต่าย เออ
เป็นกระต่ายสีชมพูเข้ากับเขาแต่ชอบนะชอบทั้งสองทรงเลยรู้สึกว่าเข้ากับเขา
เออ
อันนี้ขนาดผมใส่สองอันผมยังไม่หนักเลย
เ
เออ
อันนี้คือเลิศจริง
ออเพราะว่าแว่นเขาดีมากไง
ดีมาก
ใช่ครับน้ำหนักเบา
เออ กระต่ายกับเฟิร์สอะไรน่ารักกว่ากัน
กระต่ายกับเฟิร์สเหรอ
เออ อย่าคิดนาน
ดีๆทำไมคิดนาน
อย่าคิดนาน
น่ารักทั้งคู่
อ่า
น่ารักทั้งคู่
แต่ที่แน่ๆคือ Lenskart ดีมาก
ดีมากครับ
เออ
ดีมอร์
ฝากฝาก
อ่ะฝาก
ฝาก
ชอบ
หน่อยครับ
อะไรอ่ะพี่เติ้ล
ฝากฝาก Lenskart นะครับผม
ฝาก Lenskart หน่อยครับ
ครับผมก็ขอฝาก Lenskart ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมคือแว่นนี่คือคุณภาพดีจริง ซื้อไปใส่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แถมแบบดีไซน์ดีไซน์สวยด้วยเนาะใช่มี detail เออ
ดีไซน์สวยด้วย คือรับกับรูปหน้า
เออ
จริง
สวยนะวันเนี้ยใส่แว่นแล้วสวยอ่ะ
อ้าว แล้ววันอื่นล่ะ
ไม่ใส่แว่นแล้วสวยขึ้นไง
สวยขึ้นจริง
อ่ะ
เออ โอเคอ่ะพี่เติ้ลล่ะคะ
อ่ะ
ครับผมก็ก็ขอฝาก Lenskart ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ชวนพวกเราสองคนมา ก็แว่นก็อย่างที่น้องบอกไปว่าแว่นสวยแล้วก็มีดีไซน์แล้วก็น้ำหนักเบา ใช่ครับใส่แล้วแบบใส่
อ่า
everyday look ได้
อ่า
อือหืออ่ะ
โอเค
ไม่พูดไม่ได้
อ่ะ
เขมจิรา
เข็มจิรา
เปลี่ยนกีฬา
ครับผม
เรตติ้งคือแบบ
ครับผม
เออ
พุ่งกระฉูดมาก
โอ้ยขอบคุณอะ
กระแสมันดีขึ้นแบบดีแบบยังไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยอ๋อ
ขอบคุณมากๆครับ จริงๆก็
อ๋อ
ก็เกินคาดเราไปทุกๆ EP เหมือนกันก็แบบ
อืม
คือมันเราก็ได้ดูพร้อมทุกคนแล้วพอเราดูเราก็คิดว่าแบบเออทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนเราคือก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าเขมจิราคืออันดับหนึ่งในซีรีส์วายทั้งหมดที่มี
โอ้โห
เลยตอนนี้ที่เขาจัดอันดับ rank เข้ามาแล้วใช่ครับ
จริงไหมเนี่ย จริงเหรอฮะ
เขาจัดอะไรขึ้นมาเออ
ใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
อุ้ยขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
เรารู้สึกกันบ้างในฐานะนักแสดงอะไร
เออ เออ
ภูมิใจฮะคือด้วยความที่เราตัวนักแสดงเองรวมถึง production หลังบ้าน รวมทุกๆคนที่มีเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับเขมจิราคือเขาตั้งใจมากจริงๆแล้วพอผลงานที่มันออกมามันได้ผลตอบรับดีขนาดเนี้ยมันก็ต้องมันขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบอ่า appreciate กับผลงานที่มันคุณภาพดีแบบ
อืมเฟิร์สมานะ
เปิดวันนะคะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนแหละครับผมก็คือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราจริงๆอ่ะเอาจริงๆแบบว่าคือคือเราก็ตั้งใจทำผลงานแบบ
อืม
คือมันดีใจมากที่แบบผลงานที่เราตั้งใจมันแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบ ทุกคนก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยก็
อืม
ดีใจมากๆก็ภูมิใจในพวกเรามาก
อืม
EP ต่อไปจะแบบ
พี่ไปมันจะฮอปแค่ไหน
เออ มันจะฮอปขนาดไหนครับพอหน้าเราเห็นหน้าเราฮอปมาสี่ห้า EP
เออ
ผมว่าก็
ๆนั่นน่ะสิฮะ EP หน้าจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยตอนนี้
แต่ผมว่ามันจะหอมขึ้นกว่าทุก EP
อ่าฮะ
เออ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าจากที่เห็นภาพ spoil มาแล้วเนี่ย
เออ
ภาพรวม
ภาพรวม
ภาพ
เออ
คือ
รวม
ภาพรวม
ภาพรวมคือหน้าใกล้ขึ้น มีความแบบใกล้ชิดมากขึ้น
เออ
หน้าใคร
เข้าใจ
เออ
ฮะ
หน้าใคร
หน้าคุณเจดคุณชาญ
หน้าเออหน้าชานเจตไง
ใกล้ตอนไหน
เออ
เอ้า นี่ยังไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ยภาพออกมาเนี่ย
เอ
โอ้โ
อ๋อ
อ
ห
ภาพเมื่อเช้าอ่ะนะ
ใช
เอ่อ
มันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
เออ
อย่ามาคิดไป
เออ
แต่
เอง
เออ
ตอนที่ดู react อ่ะ
เออ
เออ
ใกล้มากเลย
อ๋อตอนเรียน
เออ เออ
ใกล้มากเลย
อะไรใครใกล้อ่ะ
อืม
ใกล้กว่าในซีรีส์
ไหลมันนิ่มไหมลูกตอนดู นิ่มไหมคะ
ผมผมพิงหมอน มันมุมกล้องครับพี่
มุมกล้องเลยเหรอ
มุมกล้อง
เออ
มุมกล้องแบบรู้สึกถึงไหลเลยอ่ะ อืม ครับผม
อืมอ่า
ทำไมอะคะมันฟินเหรอลูก ฮะ
พูดไปเรื่อยนะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
รู้ทรงรู้สึกอะไร
เออ
เออ ไม่รู้ว่าดู re เออ
จ้ะ ครับ
ไม่รู้ว่าดู react หรือว่าดู
คนข้าง
ซีรีส์เออ
พูดหน่อยสิจ๊ะ
เออ
อะไรก็ไม่ ก็มันไม่ได้โดนสักหน่อยจะให้พูดอะไรอ่ะ
เออ
เออจะมาบอกว่ารู้สึกได้ไงล่ะ
ไม่เป็นไรเรา digital footprint อยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
เออ มันมีหลักฐานนะทุกอย่างอ่ะ
มีหลักฐานอยู่แล้ว
เออ
จริงๆมันมีหมอนกั้นไง พี่เขาเอาไปตัดหมอนออกไง เออ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ได้ก็ได้
ชิบไป
เออ
เออ
ครับ
แต่แน่นอนก็ EP ต่อไปก็คือก็น่ารักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่จริงป่ะ
หรืออาจจะเดือด
เดือดมุมไหน
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เดือดมุมไหน
นั่นน่ะสิครับ
เออ
หรืออาจจะยัง
อาจจะยัง
เออ
แต่คิดคิดว่าน่ารักขึ้น
ไม่รู้ผมก็รอดูพร้อมทุกคนนี่แหละ
เออ
ใช่
อ่ะ
แต่ว่าล่าล่าสุดซีรีส์ก็เขาเรียกนะคว้ารางวัลที่สร้างปรากฏการณ์
อุ้ยตื่นเต้นแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เออรู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โห
อ๋อ
มาทีเดียวก็คือสร้างปรากฏการณ์ทุกแพลตฟอร์ม
โห
อืม
คือ
จริงๆดีใจดีใจดีใจมากๆก็ขอบคุณสำหรับรางวัลมากจริงๆคือมันมันแบบทำให้ทีมงานรวมถึงตัวนักแสดงด้วยมันก็หายเหนื่อยไปได้เพราะมันก็คือรางวัลที่แบบที่เราตั้งใจทำผลงานออกไปแล้วเราก็ได้รางวัลมามันมันภูมิใจจริงๆเลย
อืม
เอาจริงเรื่องนี้ก็ถ่ายยากลำบากนะสถานที่ไม่ได้สบายเนาะ
มาก ใช่ครับ
ใช่
เออ
มากแต่ก็
เหมือนแบบว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบเออเราก็อยากได้บ้างอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
ปีนี้เราได้แล้วแบบมันแบบมันพอนึกถึงตอนนั้นแล้วมันแบบภูมิใจอ่ะ
อืม
เออ
นับหนึ่งนับหนึ่ง
เออ และที่สำคัญคือแฟนๆพวกคุณแบบเยอะม
เออ
โอ้ยขอบคุณ
ากรักกัน
นักตบแฟนคลับ
มาก
รักคือตอนเนี้ย
มาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก
ไปงานไปงานที่ไหนไม่มีที่เดินแล้วนะทุกวันเนี้ย
ไปที่ไหนไม่มีที่ยืนแล้วนะ
เออ
ๆโอ้ยขอบคุณมากๆคือ
เออ เออ
เราก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งต่อให้แบบครั้งนี้จะไปแล้วแบบมีแฟนคลับเยอะเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะแบบแฟนคลับจะมาเยอะกว่าแล้วพอไปแล้วมันเจอแฟนคลับเยอะก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งจริงๆก็ขอบคุณที่มาต้อนรับเราแบบอบอุ่นอย่างนี้
เออ
อ่า
ตลอด
ดี
อ่า เพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราอะ
ดม
ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจที่ดีเลยแหละ
เนาะ อ่า
เออ
ดีมาก
ใช่ครับ
ขึ้นตำแหน่งห้างแตกได้แล้วยอมได้หรือยัง
โอ้โห
เออ
เออได้
ได้แล้ว
ได้
แล้วนะคุณ
ได้แล้ว
แล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ปล่อย
ห้างแตกจะแตก
อ่ะ
เออ
ได้อีกนะ
เออแต่ได้อีก
เออ
มา มาเพิ่มอีกไหม
มาอีกเพิ่ม
มา
แฟนๆอ่ะ
ได้อีก
มาเพิ่มได้อีกมาเพิ่มได้
ได้อีกครับมา
เออ
อีกยังมีที่
เยอะๆอยากเล่นกับทุกคน
เออ
จริงเพราะเดี๋ยวหลังเลิกงานปุ๊บเดี๋ยวเดินไปเล่นกับทุกคนเอง
โอ้โห เอ
เออ
เออครับ
อ
part part ซีรีส์ก็ดังแล้ว
เออ
ฮะ
เออ cover เพลงก็คือหลักล้านไปเลยแบบงงๆ
เออ
ยังไงดีลูก
ใช่
ที่กัน
คือเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้เราก็เพิ่งเช็คกันไปก่อนมานี่ก็สองล้านแล้วใช่
เออ อ
โอ้ย
ื
คือแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเพลง
ม
cover ของเราสองคนจะแบบมีคนชอบแล้วก็ฟังเยอะขนาดนี้เขาน่าจะฟังหมดแต่ละคนน่าจะเปิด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 ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบชอบเพลงที่
ฟังวน เออ
ใช่
ข้างหนังสือ
เออ
จริงๆ
อ่ะเฟิร์สอะลูก
ครับผมก็เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ นี่ก็ก็พวกเราก็ตั้งใจแบบมากๆแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ชอบเพลงนี้แบบเวอร์ชั่นของพวกเราสองคนที่แบบตั้งใจจะถ่ายทอดออกมาให้แบบทุกคนได้ฟัง
อืม อืม
ก็พอ
เออ
ตั้งแต่วันที่เราร้องวัน busking อะไรเงี้ยก็พอเห็นแบบคนแชร์กันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆแล้วครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีอ่ะบุคคลท่านหนึ่งเขาอยากจะแบบ
ฮะ
มาร้องเพลงกับเราด้วย
ร้องเพลงกับคุณด้วย
อ่า
เออไปบ้านยักษ์อโศก
อ๋อ
เออ เอ่ยชื่อได้
อุ้ย
เอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อได้
อ่าชื่อได้
เจมส์เหรอฮะเจมส์
เอ่ย
เจมินายเจมินาย
เจมีไน
เออเจมี
เฮ้ยจริงๆ ตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะตอนตอนตอนแรกเราถ่ายรายการสักรายการหนึ่งอยู่ แล้วก็พอออกมาเห็นแบบเจมีไนน์ทวิต X X แบบว่าอยากร้องเพลงด้วยจริงๆเราเอาพูดจริงๆผมมาเคเคยอยากเคยคิดว่าอยากร้องกับเพลงอยากร้องเพลงกับเจมีไนน์มานานมากแล้ว
X ใช่แล้วเราจริงๆเราเคย cover เพลงของเจมีไนน์ด้วย
ใช
เอ่อ
ใช่
ใช่
จริงๆ ถ้ามีโอกาสก็จะถือว่าโชคดีของเราสองคนด้วยเพราะเราจริงๆเราก็ติดตามผลงานของเขามาตลอดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
เพลงน้องร้องเพราะมาก
อ่ะแล้วถ้าจะไปร้องเพลงกับเขาสมมติได้โอกาสร้องเพลงเขาอยากร้องเพลงอะไรกับเขา
จริง โอ้ย
เพลงอะไรก็ได้เลือกมาเลย
จริงให้ให้น้องเจมีไนน์เลือกมาได้เลย
เออ
ใช่
เออให้ให้เขาเลือกให้เขาเป็นคนเลือกเลยเหรอ
เลือกมาได้เลยครับ ยินดียินดียินดี
เออ
เออ
มาก
เออ แล้วเราจะประสานกันยังไงสามคนอะ
โอ้ยเราได้อยู่แล้ว
แบ่งกันเนาะ
เออ
แล้วสลับกันไปเลยสามคนเลย
เออ
ใช่
ใช่ครับ
ร้องกันสิบเพลง
ได้เลยนะสิบ
ได้หมดเลยสิเพลงก็ได้ครับ
เอออยากอยาก
ไม่กี่เรื่อง
ก็ฝากบอกเขาไว้ตรงนี้เนาะว่าถ้าเจอ
ได้
ได้ว่า
เขาอะให้เลือกเพลงมาเลย
ได้เลยครับ
ได้เลย
อยากร้องเพลงอะไร
list มาได้เลย
ยินดี
นี่ฮะ
นี่ทำงานหนักเนาะหนักไหมคะ
ก็ ก็ทุกวันแต่ว่าก็ยังสบายอยู่
ก็ยังโอเคครับ
วันหนึ่งวิ่งกี่งานตอนนี้
ก็
บางวันก็สองงาน
ได้สองถ่ายนู่นถ่ายใช่
ก็สาม
ก็มีถ่ายบ้างมาอีเวนต์บ้าง
ใช่
แต่ยังมียังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ไหวไหวอยู่ครับ
เออ
สบายมากครับคือถ้าสมมติว่ามีงานแทรกมาแล้วเราวิ่งได้เราก็จะไป
ใช่เราก็จะไป
เราก็จะไป
แต่แต่แต่ล่าสุดเหมือนติดตำนานตีกอล์ฟด้วยเนาะเพราะว่าล่าสุดก็มีไปตีกอล์ฟด้วยกันละ
อ๋อเมื่อคืนเลย
ยังไงดีคะพี่เฟิร์ส
ใช่
สดๆเลยก็เมื่อคืนเมื่อคืนเลิกงานไวไง
อืม
อืม
ก็เลยแบบพี่เติ้ลก็เลยแบบชวนไปตีกอล์ฟ
อ่า
ต่อ
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ตีกอล์ฟนานแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปตีแล้ว มันเลิกงานไวพอดี
เออ
ก็เลยไปพาน้องแบบไปหาอะไรกินแล้วก็ไปตีกอล์ฟด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นไงชอบไหมคะพี่เฟิร์ส
โอ้ปวดแขนเลยอะ
อ่า
ไม้ผมไม่คิดว่าไม้กอล์ฟจะหนักขนาดนี้
นี่ไงคือเหตุผลที่แบบเออเขาไม่ได้ชวน
เอาจริง แค่แบบแค่แค่แค่จับก็แบบยากแล้ว
เออ
อืม
จริงกับพี่เติ้ลเก่งนะตีเก่งเลยอะ
เออ
แบบ แค่ตีแค่ตีให้ลูกไปก็ยากแล้ว
แล้ว
แต่พี่เติ้ลคือตีแม่นด้วย
เขาเขาสอนอะไรยังไงไหมพี่เติ้ลเขาสอนอะไรยัง
เออ
โอ้หลอนตั้งแต่ถ้าถ้าจับไม้แล้วก็แบบ
ไง เออไหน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 จับยังไง
ขยับตัวบิดบิดตัวอะไรของเขาอ่ะ
สวิงให้ดูที่วงสวิง
ไหนจะวงสวิงวงสวิงวงสวิง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยจับอย่างงี้ใช่ไหม
เออหนูจะเอาไมค์พี่ไปนะลูก
อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบอ่ะตัวตัวนี่ห้ามขยับนะเขาบอกว่า
อ่ะห้ามขยับนะ เออ
ไปไปแค่อะไรสักอย่างหนึ่ง
แขนแขนแขน
ไปแค่แขนแล้วก็แบบแต่ตอนไปนี่คือตัวไปด้วย
เออ เออวิทฤษฎีถูกนะ
เออ อันนี้ครูอันนี้ครูดีนะ
ทฤษฎีถูกนะ
ก็จำได้อ่ะ
จำได้
เอ อ
เขาใส่ใจไง
โค้ชว่าไงบ้าง
ฮะ
โค้ชว่าไงบ้างฮะ
โอเคเลยนะสำหรับครั้งแรกผมจะว่าตีไปก็ถือว่าโอเคแล้ว
เออ
เพราะว่าการตีโดนลูกกอล์ฟมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเออ
โอเคให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ถ้าเต็มสิบหรอให้สิบเลย
โอ้
อุ้ย
ย
ถึงถึงจะตีแบบสิบครั้งยี่สิบครั้งลงหลุมเราก็ให้เราก็ให้สิบ
อ่ะเดี๋ยวผมไปเป็นโปรนะ
ฮะ
เป็นโปรนะ
โอ้เป็นโปรเลยเหรอ
ไปเรียนครั้งเดียวกับครูเลย
โอ้
อ่ะ
ได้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 
แล้วรอบหน้าก็ชวนไปอีกไหม
เออ
ก็ไปได้
ก็ไปได้คิดก่อน
มี ประเด็นคือมีของกินไงที่เราชวนไป
แต่ของกินคิดไปสองวีนะเออหยุดคิดไปสองวีนะตอนนั้นเออ
ฮะ อยู่กินไปสองวิ
อ่ะแต่แต่เมื่อคืนของกีอร่อย
เออ
มีมีนี่ทัฟเฟิลทัฟเฟิลแซนด์วิชทัฟเฟิลเนื้อ
เออ เออ อืม
ไม่รู้อะเออ
อร่อย
จ้ะ
แสดงว่าแสดงว่ารอบหน้าก็ต้องเอาขนม
ไปรอ
รอบหน้าใช่ครับ
เออเอาขนม
พอมีแบบของกินปุ๊บแอร์เย็นเงี้ยเขาไปอยู่แล้ว
อ่าโอเคอ่ะแอบถามนิดนึงช่วงหลังมันมีคนแชร์ข่าวพี่เติ้ลว่าแบบหลานท่านเลวาน
อ๋อ
เออคน
เออ
ครับผม
ก็แชร์กันเยอะมาก
เออ
ฮะครับ
เออ เป็นยังไงครับว่าแบบหล่อ
นะฮะ อ่า
เออ หล่อเหมือนปู่
<laughs> ไม่ก็ก็จริงๆไม่ได้เราไม่เคยพูดด้วยแหละใช่แต่ว่าก็ก็มีคนไปมีพี่ๆตามข่าวมีเอาไปสื่อไปแชร์อะไรอย่างงี้ก็
เออ เออ อ่า อ่า
ก็ไม่ไม่รู้จะต้องพูดถึงคุณปู่ไงดี
เออปก
<laughs> ใช่
ปกติยังไงคะคุณปู่ดุไหมครับ
คุณปู่ดุไหมก็ดุครับดุดุยิ่งอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบเด็ก
เออ อ่า
ๆ เลยอะไรอย่างงี้เขาก็เวลาแบบจริงเคยเล่าไปแล้วแหละคือเวลากินข้าวด้วยกันอ่ะเขาก็จะแบบ ผมตัวต้นเองอาจจะไม่ค่อยกล้ากินข้าวด้วยเท่าไหร่เพราะว่าถ้ากินไม่หมดอาจจะโดนดุอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยนับครั้งกินข้าวด้วยกันได้เลย
อ่า
แต่เขาก็จะจะดุเราด้วยเหตุผลมากกว่า มีอะไรก็จะแบบสอน แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเสียงดังมันเลยดูทำให้แบบเขาดุไปตลอดแต่จริงๆเขาไม่ได้ดุตลอดเวลาขนาดนั้นเวลาเขาพูดคือเขาจะสอนด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เสียงดังเฉยๆ
อ่า อ่า
อืมใช่
คุณปู่ได้ดูเขมจิราไหมคะ
ยังไม่ได้ถามนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้เจอเลยใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้เจอเลย
เออ เออคือตั้งแต่เราเริ่มงานเยอะก็คือได้มีโอกาสกลับไปหาคุณปู่ยัง
ยังไม่ได้กลับไปหาไม่ได้ใช่ยังไม่ได้เจอเขาเลย
ยังเลยเนาะ เออ
แต่เขาก็ถามอยู่เห็นแม่บอกว่าเขาก็ถามว่าเติ้ลอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าก็อาจจะต้องมีเวลาหากลับไปหาคุณปู่บ้างละว่าเอ้ยมันอยู่ๆก็มีข่าวแชร์มานะ
อืม จะจะอ่านแล้ว ครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลากลับไปไป
เออ อ่า
นี่พาคนข้างๆเขาไปกินข้าวด้วย
กล้าเจอปะกล้าเจอครูไหม
คุณปู่พี่เติ้ลดุ
ไม่ดุหรอก
ไม่ดู เออ
ใจดีใจดี
ใจดี
เออดูหน้าพี่เติ้ล
ก็พี่เติ้ลบอกชอบบอกว่าดุอ่ะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงด้วยความคนเป็นคนเสียงดังอะไรอย่างงี้
เออกล้าไปไหมถ้าเขาชวนกล้าไปไหม
เออ
ไปได้
เออ
แต่พี่เติ้ลอาจจะต้องบอกคุณปู่ว่าอย่าดุผม
แต่คุณปู่มีขนมให้กินอร่อยอร่อยเด้อ
เออ
แล้วคุณปู่พี่เติ้ลกินขนมเหรอ
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีอะดูหน้าเติ้ลก่อน
ไม่น่ามี
เออเออ
ถ้าผมไปแล้วได้กินอะไรอ่ะ
ฮะกินอาหารร้านพี่ไง
เออ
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 โอเค รอลุ้นแล้วกันว่าจะได้ได้ไปเมื่อไหร่
รอลุ้นรอลุ้นครับผม
อ่ะบอกพูดภาษาอังกฤษหน่อยเฟิร์สวัน
อ่า
เอาละ
ตำนานเราจะต้องคงอยู่ต่อไป
Yeah. Uh, today is so now start ringing out and the stars get the start ringing out
อ่ะ
and the star and the star all the star.
เออ
เลยเหรอ เออเอาเติ้ลพี่เติ้ลแปลหน่อย
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาหาวันนี้คือแบบทุกคนมาหาเยอะมากพี่ๆสื่อเยอะมากคนพี่ๆสื่อที่แบบคอยแชร์พวกเราทำ
Yeah. Yes.
ของเราทำให้แบบเออเราเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง
Yeah, yes. Yes.
อ่า
อ่ะสุดท้ายฝากเขมจิราพรุ่งนี้แล้วต่อ EP ต่อไป
ครับ
เออ
ผมเป็นผมเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ฝากเลย ภาษาไทยด้วย
ฝากภาษาไทยแล้วแล้วเฟิร์สเป็นภาษา
อ๋อ
เดี๋ยว
อังกฤษเออ
ภาษาไทยทั้งหมด
เดี๋ยวมันก็ไปขึ้นซ้ำเออ
โอเคครับ
เออ
ก็พรุ่งนี้ครับผมก็จะเป็น EP 6 ครับกับ
เออ
เขมจิราต้องรอดทุกคนก็สามารถติดตามได้ที่ช่องวัน 31 เวลา3ทุ่มครึ่งครับผม แล้วก็ uncut version ได้ทางไอชีเวลา4ทุ่มครึ่งครับผมฝากด้วยครับ
เฟิร์สวันครับ
English
โอ้อ่ะ
ภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยด้วยภาษาอะไรภาษาไทย
อ๋อ
พี่เติ้ลพูดไปหมดไปแล้วด้วย
อ่าไทยไทยไทย
ครับผมก็นั่นแหละฮะสามารถดูได้สามทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์
ดูได้ เออ
ที่ช่องวัน 31แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งแบบเวอร์ชัน
ครับ
uncut ได้ที่ไอชี
เออ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ดูสดใช่ไหม
เป็นไปได้ดูสดด้วยแล้วก็ดูทั้งสองเลยใช่ครับ
ดูสด ใช่ใช่อยากอยากให้ทุกคนดูสดพร้อมกัน เพราะว่าเรตติ้งเราจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ช่วยกันเล่นเทรนปั่นเทรนให้แบบขึ้นไปสูงๆ
ใช่
ให้เปิดการมองเห็นให้เขมจิราต้องรอด ไปให้ได้ไกลขึ้นอีก
ใช่แล้วก็จะจะได้แบบว่าดูไปพร้อมพวกเราได้ จะได้มาแบบคุยกันใน
ใช่ใช่ใช่
X กันก่อน ตอนสามครึ่งมาปั่นช่วยกันปั่นเทรน
ถูก
โอ
โอเค
เคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะเออแป๊บนึงนะ
บขอบคุณครับ
เอออ่ะพี่เติ้ลพี่เฟิร์สตรงนี้กันนะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะพี่เติ้ลพี่เฟิร์สหนึ่งสองเออแรงมาก
อ๋อครับ
อ่ะกล้องพี่ต่อนะกล้องพี่ต่อนะหนึ่งสองสามกล้องพี่นะหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่ขอไปดูแป๊บหนึ่งค่ะ
ของมือหน่อย
เสร็จยังคะสับเสร็จยังคะโอเคสับเสร็จแล้วค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตนะกล้องนี้นะลูกสองกล้องพี่จ้าโอเคมาสองคนหนึ่งสองอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
มา
มาจาก
มาจาก อย่าสัมภาษณ์อย่าไม่ถ่ายรูป
โอเคนะทุกคน โอเคค่ะ